เฮ้ยน่าเบื่อจังเลย ฉันอยากดูรายการน่าสนใจ แต่ว่ามีอะไรน่าเบื่อน่าเบื่อทั้งนั้น โอ้เจ๋งจัง พวกเขากินขนมสีแดงมากมาย น่าสนุกจังเลยอ่ะ ฉันก็อยากกินเหมือนกัน สาวๆหวัดดี อะไร พวกเธอคุยกับเรางั้นเหรอ หวัดดีจ้า เราหิวมากเลย ขอขนมบ้างได้ไหม ถามจริงไม่มีทาง พวกเธอขี้งกจัง ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่ม challenge ของเรากัน challenge ของกินสีแดงกับของกินสีเขียว อร่อยจัง เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ขนมสีแดงของเราอยู่ที่ไหน เอาคืนมาเดี๋ยวนี้นะ ตอนนี้ทุกอย่างเป็นของเราแล้ว แต่ว่าเป็นสีเขียว อร่อยจริงๆ อะไร เราจะไม่ปล่อยมันไปง่ายๆ มันอร่อยมากอะหยุดกินไม่ได้แล้ว ส่วนฉันมีสไปรท์ที่เป็นขวดเป็นเยลลี่ สุดยอด ฉันชอบบะหมี่สีเขียว อีกทั้งขนมสีเขียวก็อร่อยกว่าขนมสีแดง นี่เรายังอยู่ตรงนี้นะ เอาขนมสีแดงของเราขึ้นมา เราหิว อะไร ไม่ให้ เราก็อยากกินขนมเหมือนกัน แย่ที่สุดเลย เราจะไม่มีวันได้ขนมของเราขึ้นมา โอ้ร็อกซี่ ฉันมีความคิดที่ดีแล้ว เอาขนมของเราขึ้นมากันเถอะ ด้วยเครื่องดูดฝุ่นกัน เราต้องเอามันขึ้นมาได้แน่นอน เป็นไง มาหาเรามา ของอร่อยทุกอัน ให้หมดเลย ใช่ ไม่นะ อย่าเอามันฝรั่งไป ไม่ นั่นมันก็ของเรา หยุดนะ เราต้องคิดอะไรสักอย่างแล้ว วางระเบิดไดนาไมต์เซอร์ไพรส์ไปเลยจ้า ร็อกซี่ เราทำได้อะตอนนี้ขนมสีแดงของเราขึ้นมาแล้ว เธอได้ยินอะไรปะมีเสียงแปลกๆ ไม่นะ ระเบิด ระวัง ให้ตายเมื่อกี้คืออะไรอะฉันเต็มไปด้วยเขม่า โอ้ แต่ว่าเรายังมีขนมแสนอร่อยมากมาย ดูสิร็อกซี่ เยลลี่หนอนตัวใหญ่ มาลองกันเถอะ ฮะ มันต้องเป็นของเราสิ เอาล่ะต้องคิดอะไรสักอย่างแล้ว ไอเดีย เจนตามฉันมา ไปกัน อย่าช้า เอาล่ะ มาเอาเยลลี่หนอนของเราขึ้นมากัน เอาล่ะ มันเป็นของเรา เอาคืนมานะ มันเป็นของเรา เจนอย่ามัวยืนเฉยๆ มาช่วยกัน เอมม่าอย่าปล่อยนะ มันต้องเป็นของเรา อ๋อ โอ้ย โอ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย พูดตามตรงเป็นแผนที่แปลกมาก เอาล่ะ เอาขนมของเราขึ้นมา เจนเธอยกส่วนฉันจะเอาชามมารอง แล้วเข้า เย้สำเร็จ เราฉลาดมากเลย มันได้ผลจริงๆเหรอเนี่ยเจ๋งอะ ไปกันเถอะ ดูสิว่าเรามีของอร่อยมากมายแค่ไหน เราชนะ เฮ้ยอร่อยทุกอย่างเลย เอมม่าเราต้องเอาขนมของเราคืนมานะฉันทนดูเรื่องนี้ไม่ไหวแล้ว อร่อยจัง นี่มันคืออะไรอะ เอมม่าร็อกซี่คิดทำอะไรบางอย่างอีกแล้ว ไม่นะ เธอพยายามเอาขนมของเราไปอีกแล้วนะไม่ได้นะได้ไงกันโต๊ะของเราว่างเปล่าอีกแล้ว เพราะว่าเราเอาทุกอย่างคืนมาด้วยแม่เหล็กฮะ ตอนนี้เราจะได้กินสมมติเธอก็ดูไปนะ เอาล่ะต้องคิดอะไรสักอย่างแล้ว คิดสิคิดสิ ฉันนึกไอเดียเจ๋งๆได้ เราต้องทำให้พวกเขากลัวก่อนอื่นเราต้องอุดจมูกและเอาปลากระป๋องออกมา เอ้ยกลิ่นมันแย่มาก หมายความว่าแผนนี้ดีหนีบจมูกไว้วางกระป๋องไว้ตรงนี้ ปล่อยให้พวกเขาเอาไปสำเร็จปลากินเบ็ดแล้ว นี่มันคืออะไรอะกลิ่นเหม็นเป็นบ้าเลยร็อกซี่พวกเขาเอาปลากระป๋องให้เราน่าขยะแขยงเอามันออกไปด่วนอย่าโยนมาที่ฉันสิมันเข้ามาในปากแล้วฉันจะอ้วกฉันเกลียดปลา พวกเธอตลกจัง เอาที่หนีบออกจากจมูกได้พวกเธอติดกับแล้ว โอ้ไม่นะรู้สึกแย่ฉันจะเป็นลม เจ๋งนี่แหละสิ่งที่เราต้องการ ตอนนี้เราสามารถใช้เบ็ดตกปลาเอาขนมของเราออกมาได้ เอาสิ่งที่ควรจะเป็นของเราออกมากันเถอะ มันได้ผล ตีมือกันหน่อยเพื่อน มันคือป๊อปคอร์นสีเขียวส่วนเธอมีลูกกวาดสกิทเทิลส์น่ากิน พวกเขาเอาขนมของเราไปอีกแล้ว เราต้องคิดอะไรสักอย่าง มันคืออะไรเนี่ยพวกเธอจะขโมยป๊อปคอร์นเหรอไม่โอ้โหมันได้ผลเอมม่าเธอเห็นเมื่อกี้ไหมเย้ เจ๋งมาก รีบเอาขนมกลับมาอีกสิเร็วเข้าเร็วเข้าร็อกซี่ ไม่ฉันจะไม่ยอมให้ป๊อปคอร์นกับพวกเธอนะปิดไปเลยดีกว่า ไม่นะอย่าปิด ฮะสุดยอดเก่งมากแอชลีย์มาฉลองด้วยของอร่อยๆกัน ดีนะที่เรามีตะเกียงพวกเธอไม่สามารถกำจัดเราได้ง่ายๆหรอกร็อกซี่เดี๋ยวฉันจัดการเองเราจะขโมยขนมด้วยไม้จับ จะเอาอะไรดีนะใช่แล้วรีโมทไง ฉันจะเปิดพวกเราอีกครั้งหนึ่ง หวัดดีจ้า เรากลับมาอีกแล้วอะไรไม่นะแล้วรีโมทล่ะ เธอพูดถึงเรื่องนี้หรือเปล่ามันอยู่กับเรา และเราจะทำให้พวกเธอช้าลงอะไรไม่ อย่าทำแบบนั้น เจ๋งไปเลยเอมม่าขอฉันลองได้ไหมขอบคุณ นี่ฉันอยากให้พวกเขาเร็วขึ้น เราต้องกินขนมให้หมดแล้วตอนนี้เราอยู่ที่ความเร็ว100 เท่า ฉันไม่สามารถทำอะไรได้เลยแอชลีย์ช่วยด้วยฮ่าฮ่าทำยังไงดี ตลกจังเลยอะเปลี่ยนความเร็วอย่างต่อเนื่องทั้งเร็วและช้าเร็วและช้าฮะสนุกจัง ใช่พวกเขาตลกมากพวกเขาคิดว่าตัวเองจะสามารถปิดเราได้ดูพวกเขาสิ สนุกจังเลย ใช่แล้ว คิดว่าจะกำจัดเราได้เหรอไม่มีทาง อะไรโอ้รีโมทเกิดประกายไฟหยิบรีโมทนะเอมม่าเฮ้ยรีโมทกลับมาอีกแล้ว เปรี้ยวจังเลย สารพัดขนมอยู่กับพวกเขาอีกครั้งทำไงดีนะ เอาขนมคืนมา อะไรหรอล็อกซี่ ฉันมีไอเดียแล้วฉันจะแสดงให้เธอดูฉันจะไปหาพวกเขาในฐานะนินจาฉันต้องทำสำเร็จแน่นอน ฉันจะเอาขนมหวานทั้งหมดขึ้นมาฉันอยู่ที่นี่แล้ว ต้องซ่อนไปให้เหมือนนินจาเก่งๆโอ้ภาพวาดมันเบี้ยวนะ เอาล่ะเขายังชั่ว พวกเขายุ่งอยู่กับการกินขนมหวานดังนั้นพวกเขาจะเดาไม่ได้ว่าฉันอยู่ที่นี่ เอาล่ะ ใช่เรานี่สิ ตลกจังเลย อย่าไขว้เขวเอาขนมกลับมาให้หมด กลับมาแล้วเอมม่าฉันทำได้ เดี๋ยวขนมหายไปไหนอะเจนดูสิพวกเขาขโมยขนมของเราไปอีกแล้ว แย่ที่สุดเลย ใช่มันเป็นของเรานะ ตามฉันมา ฉันมีตาข่าย แล้วยังไงอะ มันจะเป็นกับดักเจนเราจะกางตาข่ายไว้ตรงนี้ และเมื่อสาวๆกลับมาที่นี่อีก เราจะจับพวกเธอได้ก่อนที่จะขโมยขนมไปอีกครั้งหนึ่ง เธอพร้อมไหมสุดยอดไปเอาขนมกันเถอะ เอาไหมนะ เกิดอะไรขึ้นนะเราถูกจับ พวกเธอพลาดแล้วตอนนี้ขนมเป็นของพวกเรา ใช่สีเขียวชนะปล่อยเรานะ ถ้าเธอชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ช่องของเราแล้วเจอกันใหม่นะเพื่อนๆบาย